น้ำมูกน้ำมันนะ
โอ้
ราคาน้ำมูกน้ำมัน ก็ในส่วนของดีเซลนะเดี๋ยวเบนซินจะตามมาหรือเปล่าเดี๋ยวทีมงานกำลังเกาะติดอยู่นะ
ครับ ครับ
แต่ว่าในส่วนของดีเซลพรุ่งนี้จะขึ้นราคา1 บาทนะ
1 บาทเลย
วันนี้นะฮะคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน.ที่มีท่านสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับมีมติปรับขึ้นราคาดีเซล
ครับ
ประจำสัปดาห์อั้นมา2
ครับ
สัปดาห์แล้วนะ
ใช่ครับ
อัตรา1 บาทต่อลิตร
อืม
เป็น 32.94 บาทต่อลิตรนะ
อืม
โดยจะมีผลในวันที่31 พฤษภาคมนี้คือพรุ่งนี้
ครับ
เพื่อบรรเทาฐานะกองทุนน้ำมันจากปัจจุบันที่ตรึงราคาไว้ที่ 31.94 บาทต่อลิตร แต่ก็มีเพดานอยู่ที่35 บาทต่อลิตรนะ
ครับ
คือตรึงมาแล้ว3 สัปดาห์นะครับนับแต่ประกาศขึ้น2 บาทต่อลิตรเมื่อวันที่1 พฤษภาคมที่ผ่านมา
ครับ
เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้อันไม่อยู่นะ
อั้นไม่อยู่แล้วครับ
คือก็กลัวมันจะไปถึง สถานะกองทุนน้ำมันจะไปถึงแสนล้านต่อลิตรเนี่ยมันจะยุ่งนะ
ครับ ใช่ครับ
คุณวิศักดิ์วัฒนศัพท์ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสกนช.บอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงกบน.ได้พิจารณาทบทวนราคาขายปลีก
ครับ ครับ
น้ำมันดีเซลประจำสัปดาห์โดยมีมติปรับขึ้นราคาดีเซล1 บาทต่อลิตร
ครับ
มาอยู่ที่33 บาทต่อลิตรจากเดิมอยู่ที่32
อืม
บาทต่อลิตรมีผลตั้งแต่31 พฤษภาคม
ครับ
ฐานะของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงปัจจุบันคือเมื่อวานก็ตัวเลขเข้าพิจารณาวันนี้คือตัวเลขของเมื่อวาน29
ครับ ครับ
พฤษภาคม ติดลบอยู่ตอนนี้นะคุณป๋อง
ครับ
81,395 ล้านบาทนะ
โอ้โฮ
แบ่งเป็นบัญชีน้ำมันเนี่ยนะฮะติดลบอยู่ 45,968 ล้านบาท
ครับ
บัญชีก๊าซ LPG
ครับ
กองทุนติดลบอยู่ที่ 35,427 ล้านบาท
อืม
ตอนนี้มีกระแสเงินสดรวมอยู่ในกระเป๋า
ครับ
9,700 ล้านบาท แต่ว่าถ้า
อืม
อัตราการติดลบทั้งสองกองทุนรวมกันตอนนี้ 81,000 กว่าล้านเนี่ยนะฮะ
เออครับ
ก็กลัวว่ามันจะถึงแสนล้านนะ
เออมันจะเยอะเกินจะแบกรับนะครับ
<laughs> ตราบใดที่ถ้าน้ำมันในตลาดโลกมันพุ่ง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 ไปอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับก็ยังต้อง
ก็ต้องควักหาตังค์มาชดเชยมันก็จะพุ่งขึ้นไปเรื่อย
ใช่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะสถานการณ์ยังไม่สงบ
นะครับ ครับอ่ะก็ แปะอีก1 บาทนะแปะหมายถึงว่า
ครับ
มา คนใช้ดีเซล อีก1 บาท
ครับ
พรุ่งนี้
ใช่
ครับ